ผู้ตรวจการแผ่นดินนะคะส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยคำร้องเลือกตั้ง สอง กุมภาพันธ์เป็นโมฆะหรือไม่ ขณะที่นักวิชาการรัฐศาสตร์ก็ยืนยันค่ะว่าระยะเวลาที่ต้องเรียกประชุมสภาภายใน สามสิบ วันนั้นไม่มีสภาพบังคับค่ะ นายพรสารเลี้ยงบุญเลิศชัยอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโพสต์ข้อความชี้แจงเรื่องผลกระทบจากการไม่สามารถเปิดประชุมรัฐสภาได้ภายใน สามสิบ วันนับจากวันเลือกตั้ง ในเพจสมัชชาปกป้องประชาธิปไตยว่า ตามหลักกฎหมายรัฐธรรมนูญแล้วระยะเวลาที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญอาจแบ่งแยกออกได้เป็นสองประเภทหลักๆด้วยกัน ประเภทแรกระยะเวลาบังคับหรือระยะเวลาผูกพันซึ่งระยะเวลาประเภทนี้ส่งผลให้ต้องมีการกระทำตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ไม่เช่นนั้นอาจก่อให้เกิดผลทางกฎหมายทางหนึ่งทางใดตามที่รัฐธรรมนูญบัญญัติไว้ เช่นมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบหก ของรัฐธรรมนูญที่มีการบัญญัติให้วุฒิสภาต้องพิจารณาร่างพระราชบัญญัติที่ผ่านการพิจารณาจากสภาผู้แทนราษฎรให้และ ที่ผ่านการพิจารณาจากสภาผู้แทนราษฎรมาแล้วให้เสร็จภายใน หกสิบ วันไม่เช่นนั้นจะให้ถือว่าวุฒิสภาได้ให้ความเห็นชอบแล้วเป็นต้น ประเภทที่สองคือระยะเวลาเร่งรัดหรือระยะเวลาแนะนำระยะเวลาประเภทนี้แตกต่างจากระยะเวลาประเภทแรกกล่าวคือเป็นเพียงระยะเวลาที่ในสายตาของกฎหมายรัฐธรรมนูญแนะนำให้ต้องมีการกระทำการ แนะนำให้ต้องมีการกระทำการตามระยะเวลาดังกล่าวจะเป็นการเหมาะสมแต่รัฐธรรมนูญหาได้มีการกำหนดว่าหากมิได้กระทำการตามระยะเวลาดังกล่าวแล้วจะนำไปสู่ผลทางกฎหมายอย่างไรเช่นมาตรา สามร้อยสาม ของรัฐธรรมนูญที่ได้มีการกำหนดระยะเวลาให้มีการตราพระราชบัญญัติต่างๆให้เสร็จภายในเวลาที่กำหนดเป็นต้น หรือเรียกอีกอย่างว่าเป็นระยะเวลาประเภทไม่มีสภาพบังคับทางรัฐธรรมนูญแต่อย่างใด ในกรณีของมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ตามหลักกฎหมายรัฐธรรมนูญแล้วจึงจัดอยู่ในระยะเวลาประเภทที่สองนั่นคือระยะเวลาเร่งรัดหรือระยะเวลาแนะนำไม่ได้ส่งผลให้รัฐบาลรักษาการต้องสิ้นสภาพ โดยสิ่งที่พึงต้องกระทำขณะนี้คือคณะกรรมการการเลือกตั้งต้องรีบดำเนินการจัดการเลือกตั้งให้เสร็จสิ้นโดยเร็วเพื่อที่จะได้นำไปสู่การประชุมรัฐสภาเพื่อจัดตั้งฝ่ายบริหารที่มาจากการเลือกตั้งชุดใหม่เข้ามาทำการบริหารราชการแผ่นดินตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญต่อไป ส่วนความพยายามให้มีการตีความการเลือกตั้ง สอง กุมภาพันธ์เป็นโมฆะผู้ตรวจการแผ่นดินได้พิจารณาคำร้องของนายกิติพงศ์กมลธรรมวงศ์อาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่ขอให้พิจารณาตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยสี่สิบสี่ ประกอบมาตรา สองร้อยสี่สิบห้า มีรายละเอียด สี่ ข้อตั้งแต่วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานั้นผู้ตรวจการแผ่นดินเห็นควรส่งคำร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย